กันเด้อ ไม่ต้องรอเกอได้เจอรักอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกสิ่งด้วยรักจากใจ จะนานแสนนานเท่าไร นุ่นไม่ ลืมคุณ กราบสวัสดีนะคะแม่แม่พี่ๆนะคะที่มาจากทุกๆสถานที่เลยนะคะวันนี้มากันเยอะมากๆดีใจมากๆเลยสุดลูกหูลูกตา ยังไงก็ฝากคณะศรรักเพชรวิเชียรคณะพ่อนุ่นเองนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยมีงานครั้งคราใดอย่าลืมติดต่อหาไปทำการแสดงนะคะ ไม่ เคยคิดเป็นดาวดวงเด่น นุ่นเพียงแค่ เป็น นางเอกธรรมดา มีอ้อมกอดให้ตลอดมา มีที่ปรึกษา ยามน้ำตา หลั่งไหล หากยังตอนรับ ขอแฟนคลับ อย่าทิ้งกันเด้อ เออ ไม่ต้องรอเธอ ได้เจอรักอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกสิ่ง ด้วย รักจากใจ คนเยอะ ดีใจคนเยอะ
คนเยอะครับดีใจขอเสียงปรบมือดังๆครับ ตื้นตันนะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับคนเยอะมาก
จะนานแสนนานเท่าไร นุ่นไม่ ลืมคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เล่นที่บ้านไงไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกๆสถานที่ที่มาหากันวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณค่ะ